ลูกฉัน ต้องมีบ้าน ลูกฉันต้องมีที่ดิน สวัสดีจ้า มินที่ดินรวยปังแปดสิบแปดนะ วันนี้ คลิปนี้จะพามาดูที่ดินสี่ไร่ตารางวาหรือหนึ่งไร่ หน้าถนนก็คืออันนี้ ถนนเนี่ยจะจะจะตรงไปก็คือถนน รังสิตนครนายก อ่าไปนี่ก็จะไปหนองจอก ด้านเนี้ยจะไป จะไป หนองจอกได้ ของไอ้เนี่ยเขาเรียกของสิบสาม หน้าแปลงก็จะติดกับถนนที่เห็นอยู่นี่แหละ แล้วก็ จำนวนหนึ่งไร่เนี่ยหนึ่งไร่ตรงๆเลยก็คือสี่ไร่ตารางวา ขายตารางวาละ แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสนใจที่อยากจะมีที่ดินที่ติดกับถนนไว้ทำธุรกิจต่างๆก็สามารถโทรมาคุยกับพี่มินได้ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด สาม แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีจ้า